สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับสองธาร channel
สองพัน channel
วันนี้จะไปไหนคะ
หาหอย
หอย
หอยอะไรเอ่ย
หอยกิน
หอยปะ
หอยป่า
เราไปหาที่ไหนคะ
ที่ทะเล
ไหนทะเลอยู่ไหนคะ
นั่น
นอน เดี๋ยวเราจะไปหาหอยปะกันค่ะ
มีเรือเต็มเลยได้ลงไปก่อน
หรือว่าหอยตลับนั่นเอ
โอ้ใครโอมันตั้มลงอะโอ้
ง โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้เยอะแค่ไหนนะคะไปกันเลยค่ะสองท่านไปทางไหนคะ
ป้าป้ามาแล้ว มาม่าป้าป้ามาแล้ว แล้วไปให้ป้าป้าก่อน
โอเค ลงเรือกันเลย
หากรักคือการเดินทาง เธอก็เป็นดังจุดหมายปลายทาง ไม่ว่าไกลหรือไกล ส่องนำทางให้ฉันก้าวไป อาจเป็นหยาดฝน
โอเค ตอนนี้เรามาถึงกันแล้วนะคะ ไปกันเลยเด็กๆ
อาจเป็นความจริง อาจเป็นความฝัน อาจจะคือหัวใจ หมื่นพันนิยามคำว่ารักสวยงามเสมอ
อุ้ยปูลม
ด้วยความรักที่ได้จากเธอ เปลี่ยนชีวิตฉัน มากเกินกว่าฝันที่เคยดูมันไกล อีกกี่นิยามคำว่ารักจะแปลเช่นไร นี้ที่ฉันเข้าใจ คำว่ารักนั้น คงไม่มีความหมายถ้าไม่ใช่มันไป
อืม ปูก้ามดาบนะคะ แต่ว่ามันหายไปแล้ว กำลังขึ้นมาแล้วจ้ากำลังขึ้นมาแล้วค่ะหนึ่งตัวค่ะ น้องขึ้นมาแล้ว จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ โอ้ ขึ้นมาขึ้นมา ปูก้ามดาบ เพราะว่ามันจะมีก้ามหนึ่งก้ามใหญ่มาก นี่ อุ้ย อุ้ยดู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 โอ้ยปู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 ไหนไหน
คำว่ารักจะแปลเช่นไร แต่คำนี้ที่ฉันเข้าใจ คำว่ารักนั้น คงไม่มีความหมายถ้า
ไหนได้ไหมคะเจ๊เจ๊
ได้สองตัว
โอ้
คนละหนึ่งตัว
ได้สองตัวค่ะ ไหนคะ โจอยู่ในตะกร้าคะ อุดที
นี้ตอบแทนทุกความ
นี่จ้า ได้แล้ว โอ้ ได้มาอีกแล้ว
มาแล้ว
ความสุขของเด็กๆค่ะหอยไม่ได้แต่ได้ความสนุกเพลิดเพลิน โอ้หาดบ้านเรา happy ไหมลูกมีความสุขไหมครับ
นั่นจะหมามา
ไม่จับไม่จับหมาม้าลูก
มาไปต่อสองคนมา แค่มาสองคนพวกนิ้ววัดมา
โอเคค่ะตอนนี้เรากำลังย้ายไปอีกเกาะหนึ่งค่ะตอนนี้เด็กๆเติมพลังค่ะกินเสบียงกันเลย โอเค มุ่งหน้าไปอีกหนึ่งเกาะค่ะ โอเคตอนนี้เรากลับกันแล้วนะคะได้หอยเท่าไหร่คะเจ๊ นี่หอยที่เราหามาได้ค่ะ
อันนี้จะเอาไปให้น้องปลา
อ่าเดี๋ยวเรากลับไปบ้านกันค่ะเดี๋ยวไปน้องปลา
ให้น้องปลา
โอเค วันนี้ก็ เป็นไงคะก่อนจะจากกันไปก็ขอสวัสดีค่ะอย่าลืมพบกับ
สอง
channel อย่าลืม
กดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งให้สองธารchannel ด้วยนะคะ
ค่ะบ๊ายบาย
Piece of her heart. We knew from the start that things fall apart. Intent to shatter. She like, that shit don't matter when I get home. Get at her through letter phone. Whatever, let's link, let's get together. Shit, you think not? Think the thought went home and forgot. Time passed. We back in Philly, now she up in my spot. Telling me the things I'm telling her is making her high. Started building with her constantly round the clock. Now she in my world like hip hop and keep telling me, telling me, yeah.
If you were worried about where I've been or who I saw.